สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับน้ำในช่องCHID Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินป่อเปี๊ยะทอด นะคะ ทำเองเลยนะทุกคนเพิ่งห่อเสร็จเฮ้ย นั่งห่อแบบนานมาก ค่ะ ร้อนๆเลยนะจ๊ะ ทุกคน ไส้เราก็จะใส่เป็น วุ้นเส้น เห็ดหอม ไก่สับ แล้วก็แครอทนะ นึกอยากกินค่ะ ก็เลย ชวนพ่อบ้านทำนั่งห่อ <laughs> กะหล่ำปี น้ำจิ้มอันนี้เราใช้เป็นน้ำจิ้มไก่นะทุกคน เราไม่ได้ทำน้ำจิ้มถั่ว ก็เลยเอากะหล่ำปีมากินแก้ม มันเข้ากัน โหความ ร้อน ทอดเสร็จสดๆใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว เรามานั่ง ห่อป่อเปี๊ยะแล้วก็กินป่อเปี๊ยะตอนเที่ยงคืน อร่อย สูตรนี้เมื่อก่อนเราเคยทำขายด้วยนะคน
เด็ก
ประมาณอายุเท่าไหร่นะป๊าป๊า
ๆโอ้
อ๋อ
15
<laughs> ประมาณอายุ15ทุกคน ทำป่อเปี๊ยะขาย ชิ้นละบาทใช่ป่ะตอนนั้นอะ
2 บาท
2 บาทเหรอ
ชิ้นละ2 บาท
แต่ว่าใหญ่กว่านี้ป่ะ
เท่านี้เลย
ก็แอบแพงดิ
สมัยก่อน
ถ้าเกิด
2 บาทนะ
10 กว่าปีที่แล้วอะ
มันก็2 บาท3 อัน 5
3 อัน 5 บาท แล้วก็ขายอะไรนะ ไก่สโลงใช่ไหม ตอนขายไก่สโลง นั่งทำ3 ชั่วโมงขาย5 นาทีหมดเนาะ <laughs> เด็กๆอะทุกคนไม่ได้คิดอะไรมากแค่อยากขายก็เลยทำขาย
ทอดรอบเดียวหมดเลยทีเดียว
<laughs> ถามว่าคุ้มไหม ไม่ค่ะ 2 อันเลย <laughs> อันนี้เรานั่งห่อทั้งหมด 80 อันนะทุกคน ใช้เวลาห่อประมาณเท่าไหร่นะปะ ชั่วโมงหนึ่งปะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ เกือบเกือบแหละ พ่อจะทำเผื่อคน
มันอันเล็กมันห่อยาก
ข้างบ้านด้วยค่ะ ค่ะ
แป้งมันกรอบไง
แต่ว่า อันเล็กๆก็กินง่ายดีนะ อร่อย ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินหลังกล้องต่อ ถ้าใครอยากให้ทำให้ดูก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะได้มาทำให้ดูเนาะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง CHID Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย